Killer ด่านมาล็อกเครื่องไปอีก
มันไปยืนอยู่บนหลังคา
ฮะ
มันอยู่บนหลังคาบ้านใหญ่ดูดิ
ที่มันแว้นขึ้นไปเมื่อกี้นะ
เออ
มันทำเท่นะเว้ย
<laughs> ไอ้นี่แอคนะ
เห็นแล้วแล้ว
ไอ้นี่ทำทรงโชว์แอคนะ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มันทำเท่นะเว้ยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันจะขึ้นโชว์เว้ย
กูไม่ดู
จะขึ้นอีกแล้วมันจะขึ้นอีกแล้วมันจะขึ้นอีกแล้วมันจะขึ้นอีกแล้วเรื่องของมึงนะ
ปั่นแล้วนะเพื่อน
เอ้ย
เอาลงมาข้างล่างเฉยเลย
มันจะขึ้นโชว์เว้ยเอาเว้ย ปะโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยลอย
โอ้ยโอ้ย
มันลอย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เมื่อกี้มันลอยฟ้าเลย
ไอ้เหี้ยมันลอยขึ้นไปเลย
แม่งลอยขึ้นไปแล้วก็โดดลงมา
อยู่กู
ใช่เหรอ
เออลอยโคตรสูงเลย ไอ้เหี้ย
ฮะ
ฮะ
โอ้โหเหี้ยโดนได้ไงวะน่ะไอ้เหี้ย
แล้วมันเลื่อยดอกกูได้ยังไงอ่ะ
ไอเทลไงวะช็อตนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
มันลอยไปเนี่ย
มันเอ้ยมันไม่ลอยเอ้ยมันตกมันตกมันตกเร็วไปพี่บอกให้วิ่งเข้ารูเข้ารูเข้ารู
ไปติด โอ้ยติดไม้
มันปิงจัดเลยนะอย่าไปรอนะ
จริงปะเนี่ย
มันหากูอยู่ มันจะลอยขึ้นมาหากูเปล่าเนี่ยช็อตเนี้ย
ไม่รู้
เหี้ยแม่งลอยโคตรสูงเลยเมื่อกี้
ตายยาก กูพับไปก่อนแล้วแล้วกัน ตัวบ้านฟ้า
ย่าพี่เอกเล่นคอมโบไปแล้วเสีย
เยลโล่คอมโบ
มึงมาเล่นเถอะมึงมาวนเถอะ
เฮ้ย โอ้โหทิ้งเฉย เพอนะน้อง หมั่งเอาดีหน้านะน้อง
โอ้20เองเพิ่งได้ปั่นเนี่ยพี่เปิ้ลเพิ่งออกไป
เฮียกูลงหมดแล้วทีมวิเฮ็ดเค
มันเป็น
อ๋อ มัน moonwalk แล้วก็หลอกแล้วก็เลื่อยมาเหรอ
มันยกเรื่อยแล้วมันก็หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวารอมึงอะแล้วมึงดูเดี๋ยวมึงดูมันจะขึ้นบ้านนี้ให้มึงดูคอยดูนะ มึงคอยดู
<laughs> เดี๋ยวมันจะเหินฟ้า
มึงคอยดูนะว่ามันจะขึ้นบ้านนี้มึงดูมึงคอยดูเลย มันไปแล้วมันไปแล้วยัดแม่มันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวเขาติดเดี๋ยวเขาติด99ไว้ก่อน
ติดเลยวะเนี่ย โอเค
เดี๋ยวมึงดูนะเฟิร์นเดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวมึงดูนะ
<laughs> เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าไปแล้ว
มันไปแล้ มันไปแล้วยัดแม่
เอา ไง
มันรอไปแล้วมันรอไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันขึ้นหลังคาไปแล้วตอนเนี้ยมันขึ้นหลังคา
ไง
โอ้โหเฮียเลย
ไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้โหระยะห่างโคตรไกลมันเลื่อนโดนหลังได้ไงวะ
เอ้ยประตูอยู่ไหน
ขึ้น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 มันเอาอีกแล้ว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 อย่าเพิ่งติดนะเดี๋ยวก่อนนะนึงมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วดูดิมันเอาอีกแล้ว
ประตูบีซ้ายล่างบานหนึ่ง
เอาขึ้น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 
แต่นี่มาโดนหลอก
เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้หายไปไหนวะน้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮีย
เมื่อไหร่
ไปดิเพื่อนเอาใหม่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 ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เรา
เฮ้ยไม่มาดิมึงมามึงมามึงมา เฮ้ยเดี๋ยวกูลองไปทำบ้างดีกว่ามันได้ยังไงวะ เอาแล้วมันเอาแล้ว มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาเอ้ย
เออ
เอาใหม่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  เอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม มัน
เอาแล้วมันเล็ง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 มาอยู่มันเล็งอยู่ มันเอาเลย
มาแล้ว เฮ้ย
หายไปเลยหายเฮ้ยหายไปเลยมันมาแล้ว
ออกจอไม่เห็นเลย
แทงหลังหมดแล้วนะทีม
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 ขึ้นไปดิ ไปไปเพื่อน ไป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 เอาดิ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 แน่มาดิ นี่ killer ตัวใหม่นะอันนี้ทุกคนครับที่เราดูอยู่นี่มันคือ killer ตัวใหม่นะที่สามารถลอยขึ้นฟ้าได้ครับมันลอยขึ้นไปแล้วมันลอยขึ้นไปแล้วเฮ้ยในรอบนี้ลอยนิดเดียว
เฮ้ย ทางนี้ไม่ค่อยไกล
มันขึ้นไปแล้ว
2,000 years later.
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะเหี้ย มันให้ทำอะไรวะ
อันนี้ดูพี่ตูนเยอะนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีลูกเล่นอีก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 
มีอีกเหรอ
มันมีอีกมันมีลูกเล่นอีก
อะไรลูกเล่นอะไรอีกอะ พี่รู้ได้ไง
อยู่บ้านของฉันเนี่ย
เฮ้ย อุ้ย
อ้าว
เอาอะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ยมันเล่นตรงเนี้ยปุ๊บมันลอยขึ้นไปแล้วมันลงตกลงกู
ไอ้เธอยืนปิดไว้เธอยืนปิดไว้ เธอยืนปิดไว้
<laughs> ออกข้างบนก็ได้
เอาดูหน่อยเพื่อน เอาติดมันลอยเมื่อกี้มันลอยทะลุบ้านขึ้นไปแล้วมันก็ตกลงมา
ไหนไม่เห็นรอยเลย
เฮ้ยมันลอยขึ้นไปแล้วได้ไง <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไอ้นี่สุดนะ
ไอ้เหี้ยโลกไอ้เหี้ยโลก
เหี้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ใครจะอยู่ข้างล่างกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโลก
เอ้ยไอ้ยันเรา
ไอ้เฟิร์นมึงไปลองไอ้เฟิร์นมึงลองดิ
ไม่ลองจะตาย
อะไร
ลองอะไรเวลาจะหมดแล้วนะ
เวลาจะหมดอะไรหมายถึงว่ามึงลองมาเล่นทีวีแล้วมึงเหาะแบบมันดิ
โอ้อย่าหาเล่นเลยโดนจุ
ไม่ใช่ไปลอง
อ๋อแบบว่าบินแล้วแบบว่า
อ๋อทีมเฟนอะนะ
บินขึ้นไปอ่ะ
แล้วก็แบบว่าทะลุหัวเลยนะ
มันมี YouTube ด้วย
สไปเดอร์ ไอ้ท่ารีบปั่นรีบบอกดิได้คลิปนะจุกโซโห5เครื่อง
ยูโซเขาเนี่ย
มึงได้คลิปอันนั้นอ่ะมึงได้คลิปกูก็เรื่องของมึงอ่ะกูจะเอ้ยมันฝั่งไหนวะ
ฝั่งไม่มีเครื่องอะพี่ต้องเขาฝั่งไม่มีเครื่อง
ฝั่งมีเครื่องดิแต่ตรงนี้ใช่ปะ
ไอ้แค่ ทำทรงสายยุทธไฟนะ
มึงเล็งยังไงวะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนี่เนี่ยนะ
เอา
เฮ้ยอะไร
ทำไมกูติดอ่ะ
ไม่รู้พี่ก็ดูมันทำยังไงเนี่ย
เนี่ยมุมเนี้ยแหละมุมเนี้ยแหละ <laughs> มันเล็งตรงไหนอะเด็ก
เอ้ามันเล็งตรงไหนวะเอาตก
ไม่รู้เล็งตรงไหนไม่รู้แต่มุมเนี้ยแหละ
จริงตรงไม้นี่ป่ะ ตรง
ไม่รู้มันแต่ว่าถ้าเกิดมันชนมันมีรอบที่มัน ว่าวออกมันก็จะตกแหละ
โอ้ย ว่าเสาเนี้ย
ขวาเกินไป
แต่พี่ยืนริมไป
นี่ว่าเสานี้ว่าเสานี้เสานี้ที่มันนี่ลงมาแล้วมันจะลอยขึ้นน่ะ
ขวาเกินไป
ลองดิ
เฮ้ยดีไงไปแล้ว
เฮ้ย
มึงเจอกูมึงเจอกู มึงเจอกูกูของจริงมึงลองวะล่ะ
เอาบอดบอดบอด
ไอ้เหี้ย
บอด บอด
มึงเจอกูมึงเจอกูนะเนี่ยกูขึ้นมาแล้วกูเจ้าบ้านนะใช่ป่ะเฮ้ยเรามาดิแม่กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเราเลย
มาแฉโคตรไกลอ่ะ
กูรู้แล้ว อุ้ยไม่ขึ้นว่ะ
ไปแล้ว
หมา
เฮ้ยขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยคือแล้ว
มึงอยู่ไหนกัน
ไอ้เหี้ยโคตรกากอะนะหลบเลือดโซโหไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ย
กูเป็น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 กูพอได้อยู่กูพอได้อยู่ กูพอได้อยู่ ขออีกทีขออีกทีขออีกที กูมา กูมากูมาพวกมึงอยู่ไหนกูไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ไปถึงไหนวะน่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปไหนไปไหน ไปไหน
อยู่หน้า
ไป
กู
ประตู
ถึงไหนวะน่ะ
มาขอบแม่ เฮ้ยมันตรงนี้มันออกนอกประตูได้ป่าวะกูอยากรู้ว่ะ อุ้ยไม่ไปแล้ว อุ้ยตก ไอ้เหี้ยนี่มันเกรียนไว้สัส กูมา กูชาร์จกูชาร์จประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนไม่รู้กูไป
ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห
ไอ้ด่านร้านเหล้าก็ทำได้นะ เห็นทำบ่อยอ่ะ
นี่ไง โอ้โห ใคร ใครใครใคร ไอ้เหี้ยลงมาที่ตัวไอโฟนพอดีเลยวะตัดเอ้ย อยู่บนบ้านปะทุกคนอันนี้แหละครับคือการมาลองทดสอบดูว่ามันทำได้จริงครับมันทำได้จริง ของจริง โอ้โหมันสรรหาทำวะ ขับไปเล่น